น้นสื่อสารแล้วตอนนี้ปล่อยอีกสองคนไปแล้วแต่มึงเลยบอกงี้ เอาไปด้วยกันพอ ให้เราจะได้ไม่ต้องสื่อสารอ่ะ อีกคนหนึ่งอ๋อไอ้มอสนี่
มอสเอง ไปเพื่อน
โอเค โอเค
กันคนรัดห้องน้ำกันคนรัดห้องน้ำดีกว่า
กดมันลองวะ
Revealing area.
หรือไม่
ห้องน้ำมันไอห้องน้ำน่าจะไปได้แต่ว่าน่าจะมีคนดักนะแต่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะไม่มีคนดัก
มีอะไรนะเมื่อกี้มีอะไรนะ
ทาง
คนตาย
ช็อตอะมีคนดัก ตาย มีคนตายสินะเว้ยเว้ยเว้ย
เฮ้ยมี
มืดแล้ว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 
มืดสิมืด หาถอยมาก่อน
โดนนั่นน่ะไปถอยดีกว่าวะ
มาก่อน หาถอยมาก่อน
แป๊บนึงมีคนบุกมีคนมาหลังมีคนมาหลัง
ป่านนี้ถอยดีกว่าวะ
เข้าถ้าจะเข้าเลย
โอ้โหโดนโป้งเดียวจอดเลยว่ะอะไรวะ ไซเปอร์มาจากห้องน้ำไอ้ไม่ใช่ไอ้
เอ้าข้างหลัง
แล้วมาจากห้องน้ำกูก็โดนอีก
โอ้ย
น่ะ
โอ้ยลื่นล้มตาย
มันเอาเซเวอเรียไปแล้ว
แล้วเขาเอาปืนจากไหนกันวะเนี่ย
เขามีตังค์ซื้อ
มันก็ไม่มีปืนเขาบ้างวะ
เฮ้ยมีคนมาครับ
อยู่ที่ฟินิกซ์นะ
มีคนกระโดดเข้าวับ
พี่มาว่ะพี่มีคนมาจากวาร์ป
คุ้มกันฟีนิกซ์อยู่แล้วฟีนิกซ์เขาถือสไปร์มานะ
ไปแล้วพี่ เย้พี่ฮาร์ทใช้ไออ๋ออยู่นู่นแล้วนี่หว่า
วิ่งโดน63
เพื่อนวางได้ไหมเพื่อนวาง
อุ้ยโดนข้างหลังโอ้ย ไงฟีนิกซ์วิ่งลอยมึงแล้วนะ
โอ้ยเอลโบเหรอ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน
Last player standing.
เว้ย โอ้โหยิงไม่ตาย
ระยะไม่ถึงพี่
ไประยะนั้นนะถ้ายิงคลิกขวาได้เลยนั่นน่ะ
ไม่ไอ้คลิกขวาได้ก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้เห็นมุมแง่งกำแพงปะ
อ๋อโดนกำแพงอะไร
ใครกระโดดดึง
Scanning ahead.
เพื่อนระวังใจเย็นเพื่อนอย่าออกไปแบบนั้นอันตราย เราเตือนนายแล้วนะ ถอยออกมา
เรียบร้อยหนึ่งศพ
สวย
เสียงใครเขากลาดอะไรขนาด โอ้โหแม่งยิงซ้ำเลยไอ้ตรงบีลองมีตัวหนึ่งเป็นฟีนิกซ์ ดูให้เพื่อนหน่อย
โยกแล้ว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 
โอเค พี่ตุ้ยมาบีได้เลยพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปไปวิ่งไป
พี่ฮะถ้าจะเล่นตรงรองก็เปลี่ยนปืนก็ได้นะออมเปลี่ยนไม่ได้วะ เพราะเพื่อนมาเล่นตรงรองให้ละ
เห็นแล้ว อยู่ไอ้นี่ขึ้นปิงขึ้น
พี่ตุ้ยระวังมาจาก A นะพี่
เล่นตรงรองนี้
โอ้เพื่อนบุกแล้ว <laughs> เพื่อนไม่รอแล้วเพื่อนบุกแล้วอ่ะ
เพื่อนหิวคิวอ่ะเพื่อนหิวคิวอ่ะ
ยกให้เพื่อนเลยว่ะ
<laughs> เฮ้ยมา
เฮ้ย
One enemy remaining.
ตุ้ยหนึ่งโอเค
เป็นไงล่ะ มึงโดน lurker หนุ่มแล้วไง
เฮ้ยเอาเบิร์ดเก็บสอง <laughs> เอาเบิร์ด top frag ว่ะเดี๋ยว
รอให้มันแบก
ผมตาม
ให้มันแบกก่อน
อีเวนต์ตามอีเวนต์
Revealing area.
ให้มันแบกก่อนว่ามันแบกแล้วมันรอดไหม
There they are.
Viper อยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย ปักหัวมึงเลย แป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะใจเย็นนะ มีเสียงคนเดิน
ไปมันตั้งไอ้นี่แล้ว
มันตั้งกำแพงแล้วมันออกมา
Silence.
ตัวมันไม่ได้อยู่ในกำแพงหรือเปล่าวะ
ไอฟินิกเก็บให้แล้วเข้า A ได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
Scanning ahead.
Reloading.
There they are.
โอ้อยู่นี่หมดเลย เพื่อน
ไอบี
จะไปจริงเหรอเพื่อน
I have the spike.
ไปนู่นแหละครับกูไม่อยู่แล้วฮะ
Spike down A. One enemy remaining.
อย่างรอ
อืมเฮ้ยทำไมปืนลายหมาป่ามันยิงง่ายจังวะ
Joke's over! You're dead!
เฮ้ย
มัน
พี่ฮัทไหวเปล่าอันติคลาสสิกใช่ไหม
มันมีโจ๊กนะมันมีโจ๊กหมูนะ
อ่า
โจ๊กโอเวอร์อยู่ใน
<laughs>
warp ใน warp
มันมีโจ๊กนะ
มันมีโจ๊กโซว่า ยัวเค็มใช่ไหม
มันมีโจ๊กนะระวังนะ เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ ย ผมมีจินตนาการนะครับ
โบย
<laughs> เออไม่บางทีสมมุติเราคิดว่าเราจะไปอย่างนี้แล้วไงพอไปบอกปุ๊บมันเบรกแล้วมันกลายเป็นว่า
We're not equal.
มันจะงงถูกไหม
เออมันงงเราคิดว่าเราจะเล่นอย่างนี้แล้วไง
Revealing area.
ก็จริงนะ ตอนมอสโซโล่มันก็คล้ายๆกันแหละ
อ่าเรื่องจริง
ไวเปอร์ไม่อยู่แล้ว
แล้วอย่างพี่ตุ้ยเขาจะมีมุมดักของเขาอย่างเงี้ยเออต้องอย่าบอกเยอะอุ้ยเฮียเลย
เซตอยู่เอเซตอยู่เอ เซตอยู่เอเลสอยู่บี เพื่อนกำลังจะแหกซ้ายพี่ฮาร์ทตามไป
อะไรวะ เออ
เดี๋ยวมอสดักนี่ไว้ พี่ฮาร์ทระวังตรงไหนวะ ได้ยินเสียงมันจะเข้า warp เลย ไปพี่ฮาร์ทไปเข้าไปกับเพื่อนไป กูเอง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 
ในมีอีกตัวบีอ่ะ นั่นแหละมีอีกตัวก็อีกสองตัวนี่หว่า
อะไรวะ
โยกตามด้วยโยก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 ไปช่วยโยกไปช่วย
เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้ เลยพี่
Spike down B.
นี่นะจ๊ะ เรด
Viper ด้วยเหรอ
Viper ไม่แน่ใจยังไม่เห็น Viper
Revealing area.
แต่ว่า Raze ดักอยู่ตรงนู้นแน่นอนตรงที่ mark ไว้ให้ พอโดนตรงนั้น
One enemy remaining.
พี่ตุ้ยเก็บเรียบร้อ
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมเข้าทาง Hookah พี่
ยสวย อืม
30 seconds left.
อยู่ใน site อยู่ใน site
อ๋ออยู่ใน site ว่ะ
Last player standing.
โอ้ยไม่ตาย ฝีมือการยิง อยู่ตรงมันกลาง ulti แล้วพี่ พี่ต้องบุกแล้วล่ะ
อืม
ไงล่ะ
เฮ้ยโอ้โหสะบัดโดนหัวไอ้
ไงล่ะ ไงล่ะ
ไปเลยรอ
แค่ นี่
Scanning ahead.
สะบัดปั้งเข้าหัว Viper หายเลย
เฮ้ยทำได้ไงวะสะบัดเข้า
อย่างโหด
อัดนานเว้ย
ไปคนเดียวเว้ย
เฮ้ยสุดยอดเลย
เพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอส่งโดรนไปก่อนเพื่อน
วิ่งไปช่วยฟินิกซ์หน่อยวิ่งไปคนเดียว
เฮ้ยมีคนดักหลัง
อยู่ใน A ตัวหนึ่ง Viper อยู่หลัง
ไปตก
Viper อยู่หลัง
Shock dart.
เอ้าเวน
โอ้ย
วิ่งไอ้เจ็ดมาหลัง
Last player standing.
เจ็ดมาหลังเจ็ดมาหลัง
พี่อาร์ตระวัง
หลังเลย
ไปแล้วไง
มันอ้อมมาหลังแล้วฮะหนีไปหนีไป
ไปเลยไปเลยไปเลย B เลย วางละคัดเลย รอไอ้ห่ายิงสรุปช็อกนัดหล่นมาใส่หัวตัวเอง <laughs> กูอยากชอบ ไปพี่อาร์ตปืนโผล่พี่ปืนโผล่ เอาละ
นั่นแหละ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 
มาละเต็มเลย
นั่งรอไว้
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
อย่าเพิ่งใช้ดิ
ใช่ใช่ ไม่ต้อง
อย่าเพิ่งดิ
มาละมาละมาละ
มันจะ
ลืมว่ะ
B long มาตัวหนึ่งพี่ยิง
มันจะมี
B long ก่อนยิง B long ก่อน
โอ้โหไปงั้นก็โดนดิครับ
เอ
ก็ให้ยิง B long ก่อนเมื่อกี้ <laughs> คือไม่ต้องไปสนในตัวกู้อ่ะยิง
อโดนมันดัก เหรอ
B long ก่อนแล้วตัวกู้มันจะชะงัก
ครับเก็บเพื่อนตัวเองนี่ไง
พูดอย่างนี้ก็ได้นะ
Scanning ahead.
เมื่อกี้มุมสแกนไม่ถูกว่ะโทษที
Deploying drone.
มีคนโยนอะไรสักอย่างเข้า warp ครับ
อุ้ย
เพื่อนโดนเคาะไปแล้วครับ
ล่วงไปแล้ว
อยู่หลัง CT ตัวหนึ่งใน elbow ไม่มี
จะพึ่งฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็น
อ๋อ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 โดนยิงจาก
ได้ไหมพี่
เจ็ดมังหลัง
ไปแล้ว
Reloading.
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Last player standing.
โดนข้างเลยโดนข้างเลย
Spike down B.
อุ้ย
ตัวเล็ดเพื่อนมีอ่ะเพื่อนเพื่อน
โดนลุม
ท่านบอกกูเล่นไม่เป็น
Revealing area. Our spike carrier is dead.
อ้าว
เฮ้ย
เพื่อนไม่เอาดิเพื่อน
Spike down B.
พี่เดี๋ยวมาเองมาเองมาเอง
ไปเร็วจังวะ
เฮ้ยมา โอเค
จงเคาะมาลาย
เข้าไหนอะเพื่อนไปไหนดีเพื่อน
Turret out.
เพื่อนกันอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน เข้าบีเข้าบี ไม่ได้บีไม่ได้ละ
เคาะ ได้ปืนดีก็ตาย
เฮ้ยเพื่อน
One enemy remaining.
เพื่อน
Remove.
เอเอไหม ยังไงหรือบีเลย
กูบีเลย
เลยเลย
อ้าว
เลยเพื่อนเพื่อนกลับมา
ไอ้ถูกแล้วถูกแล้วไปบีแล้วไปเอแล้วไปเอแล้วกูบอกเขาผิดเองแหละ
เอจ้ะอย่าบีเข้าไปก็ตายดี
เอาไวเปอร์อยู่ไวเปอร์อยู่
Bot coming back.
ใช่หรือเปล่า
เออคอยเปอร์อยู่เอบี
ไวเปอร์มันวาง one way ไว้
มันโยกแล้วเดี๋ยวมันจะโยกแหละแต่ ว่าไอ้นี่ก่อน
30 seconds left.
เพื่อนเพื่อนต้องรีบวางดิเพื่อน
ไม่วางสิ
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
Spikes down.
เพื่อน มา
ไวเปอร์มา หน้า
Last player standing.
พี่ตุ้ยระวังพี่ให้มันกู้ก่อนก็ได้ครับ มาแล้วมาแล้วมากู้แล้วพี่กู้แล้วกู้จริงกู้จริง
พี่
เรียบร้อยหายขาด
สวยพี่โอ้ย ไอ้
ขอปืนหน่อยนะ
Scanning ahead.
มาว่ะ มาว่ะไอ้เหี้ยวงแตกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
คิวจอยวิ่งหนีอะบอกเลย
เขามีความแค้นกันอยู่
โอ
เออ้
ยอยู่กันสองตัวกูยิงไม่ทัน
เฮ้ย ฮัลโหล
กูยิงไม่ทันจริงๆ
Placing sentry.
อยู่ตรงหน้าวาร์ปอะประมาณ2ตัว เออโดนเพื่อนจ้า
โยกมาเลยโยกมาเลย
ใครถือสไปร์พี่ฮาร์ทถอยถอยถอยออกจากตรงนั้นอย่าเข้าถอยเลย
โยกมาโยกมา
ปึ้งหนึ่งตัวปึ้งปึ้ง เฮ้ย
โอ้ยเวรเอ้ย แม่งกูสาห์จะเดินไปอย่างเงียบๆไปเหี้ย
ระยะขนาด นั้นพี่
สัตว์กูบอกเลย
คิดแล้ว
เข้าไม่ได้
กินแล้วกลุ่มไม่รู้ทำไง
มาหนึ่งตัวพี่โอ้โหหนึ่งตัวครับ
ไหน
โอ้ย
One enemy remaining.
อีกตัวพี่อีกตัว
ผมมากับดวงว่ะเฮ้ยแต่ปืนนี้มันยิงแล้วง่ายขึ้นนะโอ้ย
You forget.
เฮ้ย
I always play high
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับ
แล้วทำไม
ไปแล้ว
คุณธนาธิ
ไม่อยู่ท้ายตารางวะ แดกบ๊วยเลยกู
แล้ว วันนี้เป็นวัน
Revealing area.
วันนี้ต้องให้พี่ๆเปิดของหน่อย เฮ้ยเจ็ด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 
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ มาว่ะ
ระวังนะเจ็ดมานะ
จะไปฮะจะไปฮะจะไป
มีด้วยมีคนมา
เออรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยเก็บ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 
เป็นผีจ้าเป็นผีจ้า
โอ้ยดับฝัน
ไม่ต้อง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 
ดับฝันกูจะไปเก็บ snipe ให้หน่อยเหอะ snipe ฟรี
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เก็บมาก็ไม่ได้ใช้พี่ตอนบุก
Welcome to my world.
อยู่ที่ B เหรอสไป
Stay down.
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ80ไวเปอร์ พี่ตุ้ยสไปวาง A พี่
ไอ้ฟีนิกซ์ไม่ใช่พี่ตุ้ย
ไม่ใช่หมายถึงพี่ตุ้ยมาจากให้พี่ตุ้ยมาจากทางนู้นน่ะ พี่ตุ้ยกำลังวิ่งมาพี่ฮาร์ทระวังตัวนึง
โอเค
อะไรค
โอ้โ
One enemy remaining.
ลิกขวาทำไม
หโหลด skill ช้ายิงผิด ยิงผิดเป้าหัน
Last player standing.
พี่ตุ้ยมาแล้วพี่สไประวังสไป
หัวโยกไงครับ
เฮ้ยหัวอย่างเดียวเลยนะเพราะว่า
เออ ซื้อให้จอร์จ
ได้
เก็บปืนฝ่ายตรงข้ามมายิง 2-3 ราวแล้วเนี่ย
ผมขออันนี้ผมขออันนี้ผมขออันนี้เอ้าเฮียไม่ใช่อ้าวเฮียกดผิดไอ้สัตว์ไม่มีปืน
Scanning ahead.
จะไปฮะจะไปฮะจะมาช่องนี้
โอ
ใจเย็นพี่เดี๋ยวแป๊บนึงมองไม่ได้ยินเสียง
้ เลือกเยอะไปหน่อย
Take flight.
จำมุกของพวกรัสเซียได้ไหมถ้าเพื่อนตายก็เก็บปืนเพื่อนใช้
ไอ้ปืนคลาสสิก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้ ในเอมีนะในเอมี
โอ้
ในเอมีเจ็ตครับพี่
เออใช่เป็นในเอ ล่วงแล้วเพื่อนเรา
เย็ดเปียก
อยู่หลังซ้าย2ตัวครับ
เยี่ยมมาก สมกับที่ซื้อปืนให้หน่อย
โอ้ยอยู่ใน A ตัวหนึ่ง Phoenix ไม่รู้อยู่ไหน
หาปืน
เพื่อนจะล็อกดาวน์หน่อยไหมล่ะเพื่อนล็อกดาวน์
ไม่ตายเว้ย
สวยพี่
นี่ฟินิกซ์หลังฟิ
มาแล้วมาแล้ว
ยัด
นิกซ์หลังหลังพี่ฮะหลัง นะ
Last player standing.
เนี่ยฮะโผล่ไปเจอฟินิกซ์นะ
warp เลย warp หนีเลย warp A เลยไอ B เลย
30 seconds left.
warp B warp B B แล้ววาง spike เลย วาง spike ไปเปิดอย่างเงี้ยแหละมีคนกระโดดเข้า warp ไวมาก มาแล้วนะ
หวางแล้ว รีบเปลี่ยน รีบเติมกระสุน เติมกระสุน
ได้เลยพี่
มาแล้วนะลง Hookah มาแล้ว
โอ้
ไม่ทัน
ช่างมันช่างมัน
เอ้ย120ว่ะโอ้โห
ช่างมันช่างมันไปแล้วนะ
อยู่นะ
ขอโทษขอโทษ
ได้อยู่ได้อยู่คือเมื่อกี้มันจังหวะไอ้นี่พอดีมัน Phantom ระยะนั้นมันได้ก่อน
เอ้ย
เอานะ ดีกว่ามอสก็โอเคแล้ว
อ๋อ
ตังก็เลยไม่โดนหัก 1,900 ไง
ตอกกินตังค์พี่ตุ้ยนี่หว่าถ้างั้นอ่ะ
Revealing area.
ว่าไปสั้น
เออ
Joke's over!
ไม่ทันดู จริงๆพูดจริง
You're dead!
อ้าวโจ๊กเลยครับหมูไปแล้วโจ๊กหมู
พี่ฮัทเดี๋ยว
ๆโลกหมู
โอ้โหแม่งรอแถบกูเลยตรงนี้เลยเหรอ
ทำเหี้ยแล้วไงแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย
นะอย่าพึ่งนะนิ่งๆไว้นะ
ไอพี่ผมโยกหลบนี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมา
มันกระโดดมันกระโดดแล้วมันกระโดด ไปโน่นแล้วพี่ฮัทอยู่ A ไว้ อย่าง warp มันเป็น warp B เว้ย warp ไป B ไม่ใช่ warp ไป A นั่นแหละถูกต้องนะครับ มันต้องแถบหัวอย่างนั้นดิครับ มาแล้วนะมันมากันแล้วนะ
เออเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
มาสาย CT มาแล้ว CT มาแล้วพี่ฮาร์ดรีบเข้ารีบเข้า ยิงทะลุมันยิงทะลุ warp หนี warp หนี
One enemy remaining.
Defender spawn ครับ อยู่เกิดมันอะ Viper อยู่เกิดมัน พี่ตุ้ยตรงระเบิดพี่
ตรงไหนวะ
น่าจะมาข้างหลังข้างหลัง
ไม่เสียงใครโดนยิงวะโอ้ยอยู่ตรงยูฮอพี่ตรงหน้าวาร์ป
รู้ยัง
Last player standing.
เอาเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่
อะไรไม่อะไร
กู้แล้วพี่
ตามเซนส์ตามเซนส์
กู้จริงกู้จริงออกไปออกยิงเลยพี่
อ้าวไม่ทันว่ะได้แล้ว
สวยพี่สวย
Revealing area.
โอ้ออกนอกแบบเฉย แรงไปหน่อย
ดีจ้า
ดูตรงให้ดูหน้าห้องน้ำนะ
เอ๊ะ บี
Viper set B
เพื่อนบอกบีเดี๋ยวผมโยกไปก่อน
ใช่ Hookah
Shock dart.
ไป A ก็มี
B long ก็มา
A ก็มี
พี่ฮัทระวังพี่ฮัทระวังอย่าเพิ่งขึ้นไป
ฟีนิกซ์เข้ามา A
ไม่มันอยู่ A long
B long
Found them.
เออ B long B long
ฟีนิกซ์มันเข้ามา A หลังย่องตามหลังมันไปอยู่อ้อมไปทางหลังนะฟีนิกซ์อะ
พี่ฮัทปราบได้หนึ่งพี่ฮัทปราบได้อีกหนึ่งไหม
โอ้ให้88 88
โอเคที่เหลืออยู่
Viper 88อยู่ตรงหน้า
ที่
B
เหลืออยู่ B หมดแล้วพี่
ใช่ใช่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แถวๆนี้มันกำลังโยกมานี่
เข้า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 จะเข้าจะเข้า
One enemy remaining. Spike down B.
30 seconds left. Spike down B.
Scanning ahead.
เฮ้ยเฮ้ย แค่แถบหัวเขาแถบหัวได้แล้วว่ะเฮ้ยเท่กูยังทำไม่ได้เลย
Revealing area.
หน้า B มีคนยิงไอ้สแกนทิ้ง
Caution here.
ยังไงยังไงวะเป็นไงบ้าง
เพื่อนดู Hookah อยู่ Viper มา Viper มา Viper มา
โยกไปดู A ก่อนนะโยกไปตามไปหน้า B มีโยกไปโยกไปช่วยตามไป
ได้พี่
B long มา B long มา Hookah สองตัว
Quiet now.
โอ้เฮ้ยเห็นชัดๆยิงไม่โดน
Revealing area.
บีแตก
Out of charge.
Spike planted.
Planted.
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
โอ้ยไม่ทัน
No, you don't.
โอ้ยโดนคอร์ส
One enemy remaining.
Enemy
เรียบร้อยเพื่อนเก็บหมดแล้วกู้ได้เลยจ้า
โอ้มาไม่ทันเร็วสาวตีอ้อมมา
อะไรพี่
สาวไปตีอ้อมหลังมาแหมกะไม่ช่วยไม่มีใครให้เล่นเลย
ไหนพี่นี่
แหมอายุ
อยู่ไหนซะอยู่ไหน
บอกว่าอยู่ไหนออกมาอยู่ไหน
Hookah มี Hookah มี เดี๋ยว บอกแล้วว่ามีคนน่าจะมีคนเจ็บต่างงานเนี้ย
แต่บีวะ
มันตามเมื่อกี้ที่เราเจอเลยเนาะพี่เนาะบุกแม่งแต่ทางเดียว
Caution here.
เข้าแล้วเข้า B เข้า B
Scanning ahead. Found them.
อ้าวทำไมเพื่อนไปเร็วจังล่ะ
Spike down B.
เข้าเลยครับ โอ้เมื่อกี้แผนเสียหมดเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยมันอยู่หน้าบีสองตัวเลย ทั้งนั่นแหละที่เหลืออยู่อะอยู่หน้าบี
B ไหนล่ะ B long หรือว่า Hookah
B long B long หน้า B long หน้า B long กำลังจะเข้า B มันคอยกันพวกที่แบบอ้อมมาอีกทางอะผมเลยโดนมัน
Hookah เข้า Hookah
มันแยกกันเข้า ห้องนะ
Enemy remaining.
เรียบร้อย
เอาไอ้นั่นแย่งคิวด้วย
อ้าวทำไมหลีกมาอยู่เอนั่นเอง
เดี๋ยวลองดูพี่
เดี๋ยวผมโยกไปหาคิวก่อน
Deploying drone.
อะไรครับ เป็น smoke ก่อน
ไอ้ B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  ไอ้เจ็ดอยู่ B
พี่ฮัทไปหาเพื่อนยัง
เอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใคร warp มาวะ
ผมพี่ผมเข้า warp
คิดว่ามัน warp ย้อนกลับมาทางนี้
เฮ้ยโอ้ยกำลังจะปล่อยขึ้นเต่าโดนดักก่อน อยู่หน้าบีลองเต็มไปหมด
Spike down B.
เฮ้ยเล่นเราจะก็ยิงดีนะ
One enemy remaining.
เอาเรื่องนะ
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อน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 อื้อหือกู reload อยู่ว่ะ โอ้โห
แต่สไปตกบีอยู่
มาดิ โหเกือบแล้วไอ้ฟีนิกซ์มึงออกไปไม่ปรึกษากู
แตกเลย
เฝ้าไว้เฝ้าไว้ เดี๋ยวมันน่าจะไปทางนู้น
30 seconds left.
นี่มันน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตายแล้วเนี่ย
เรียบร้อย
Take flight.
เฮ้ยเฮ้ยมา A มา A มา A
ไม่อะพี่
น่าจะ A นะเพราะเขาปล่อย skill มาแล้วเนี่ย เฮ้ย B ก็มีว่ะ
Scanning ahead.
มาติดแท็กแล้วนี่โผล่มามาสิ พี่ฮาร์ดแม่คิดว่า
โอ้ยโทษโทษโทษพี่ฮัท
โอ้ยหลุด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 
พี่ฮัท
ไม่ไม่ใช่กู
เข้าห้องน้ำ
<laughs> มันไม่เห็นว่ะ
มันโจ๊กหมูมาเมื่อกี้มันโจ๊กหมูมา
อ๋อมันเป็น ulti
นั่นไงมันออกแล้วออกจากห้องน้ำแล้ว
ออกมาจากห้องน้ำ
เข้า B เข้า B
ออกจากห้องน้ำแล้ว
โอ้ยมันเยอะเกิน
ไม่เออจะบอกว่าไวเปอร์มันอ้อมหลังมาอยู่
ไปแล้วนะ
Welcome to my world.
เฮ้ยถ้า Welcome to my world แบบนี้ ulti เธอใช้ได้
Spike planted.
โอ้ยแล้วนิกเราไม่มีโจ๊กหมูด้วย
นั่นแหละ มันหนีออกจาก ulti ไม่ได้พี่ถ้ามันหนี ulti มันจะหมดแต่ถ้ามันไม่หนีมันโดนล็อกดาวน์
บังคับตายหนึ่งตัว ไอ้นิกเหมือนมันแหลกว่ะโอ้โหนิกไก่นั่นแม่ง ping ขึ้น500เมื่อกี้
เขาว่าดี
ไอ้นิก ping ขึ้น400 500เต็มไปหมด
Remaining.
ตัวสุดท้าย ไวเปอร์ต้องหนีออกจาก ulti เรียบร้อยครับกู้เลย
บ่อยเลสมันเก่งนะเนี่ยเลสเราเนี่ย
จอยเหรอพี่
เอ้ยจอยไม่ใช่เลสไอ้จอยจอยมันฝีมือดีเนี่ยจอยอ่ะ
ไม่ดีนะ top frag อะตอนนี้
พี่ตุ้ยวาง skill Q ไว้หน้าห้องน้ำอันหนึ่งก็ได้พี่
Revealing area.
กันมันวิ่งเข้ามาแล้วพี่เช็คไม่ทัน
อันนี้จะไปรอหน้าห้องน้ำเลย
อ๋อ
จะนั่งเล็งหน้าห้องน้ำเลย
ฝั่งนู้นเป็นไงพี่ฮัท
ยังเงียบๆนะแต่เสียงเหมือนเดินมาทาง B long
เพราะ A ไม่เจอ
Deploying drone.
บี
เฮ้ยหน้าหูก้าเปล่าวะ เฮ้ย B ท่วม B long B long B long กับฮูก้า
ใช่
เข้ามาอย่างละ
กำลังไป
Spike down B.
B long กับฮูก้ามอสระวังไอ้ตรงมอสมามันมีตัว
เลิฟอยู่
Neutralized.
One enemy remaining.
ตัวสุดท้ายไม่ได้โอ้โหพลาด
ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ตัวสุดท้ายอยู่ตรงที่มอสยิงมันได้เลยเมื่อกี้ ประมาณตรงนี้พี่ฮัทไม่ต้องไอ้นี่พี่ฮัทไม่ต้องออกก็ได้ รอยิงเลย spike อยู่ไหนวะ
No more charges left.
อยู่ใน อยู่ยง B long
อ๋อ spike มันกระโดดเข้า warp ครับไป A
ไปวางแล้วเหรอวะ
มันกระโดดเข้า warp ไง
30 seconds left.
แต่จอยไปเช็คอยู่ ยัด reload หน่อยเห็นป่ะมันติดแถบพี่ตุ้ยละคนหนึ่ง เข้าหน้าห้องน้ำเหรอห้องน้ำ
Spike planted.
พี่ฮาร์ดมายังรอคอร์สกับเพื่อน อุ้ยไม่โดน
เฮ้ย โดนแล้วกูอะมิจิโกะ
อยู่ไหน
ตรงยูฮอพี่
ไอเลสอะนะ
ใช่พี่อยู่ตรงที่ผมตาย
เรียบร้อยครับกู้ได้เลย
สวยพี่ จัดเต็มไปที่จาน
พี่ให้มันกู้ก็ได้พี่ มันจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อมันไป
เฮ้ยกูไปเลยกูไปเลยมันไปแล้วพี่
โอ้
นึกว่ามันจะเอาอ๋อมันได้แล้วมั้ง ยังไม่ได้
ดีกว่าตามเมื่อกี้เยอะ
Revealing
บอกเลย คือ top เลยอ่ะ
พี่ฮะ
เฮ้ยมามามา
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้ส่งตัวไปดูให้
มาก้า
ใช่ Hookah 3ตัวครับ
สามตัว
เราวิ่งไปกันเลยวิ่งไป โอ้โหฮาร์ดยอดเยี่ยมเว้ย
พี่ฮาร์ดคอสไป รอขอบคุณครับ พี่ฮาร์ดระวังระวัง
โอ้ยเราเหลือปืนพอดีเว้ย
One enemy remaining.
อยู่ใน CTB
อ้อมหลังมาอ้อมหลังมามันอ้อมหลัง อ้อมหลังทางบ้านเรา วางละวางละ
Spike planted.
มอนแหลก
Last player standing.
กูหมดแล้ว
สวยโอ้ฟินิกท็อปแท็ก
โอ้ไอ้นี่อ่อนมาหลอก
แม่งโคตรเหี้ยเลย
อะไร
เพื่อนกู
กระโดดหนีกูอ่ะ
Defenders win.
สวยสวยสวยโอ้วันนี้จบท้ายสวยว่ะ